ก็รู้ เพราะว่าขันอุบาย
นี่ อืม ขึ้นบ้านหลังนี้เฮ้ยแล้วมันขึ้นยังไงอะ ทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อนทำยังไงก่อน อ้าอ้าอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายอ่ะเออ
พี่สา พี่สา พี่สารู้ไหม เอาหอมเยอะขนาดนี้มาจากไหนเลยไหม แค่นั้นเยอะแค่นั้นเอามาจากไหนรู้ไหม
ไม่รู้
ก็ซื้อมาไง มันกระก้าละ
อ๋อ
กดไปที่นั่นและทุกที ดูนี่ดูนี่ดูนี่
นี่ไง
มีแค่คนเดียวอ่ะที่เล่นสนามเด็กเล่น
อ๋อจริงเหรอ ต้องขึ้นตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ เอ็ดเอ็ดด้วย มาริโอ
อ้าอ้า
อา
เอือ
อา
มันก็ยังตาย มันก็ยังโดนโจมตีอยู่อีกขนาดตายแล้วนะ
ภาษา
ต้องขึ้นโถส้วม Skibidi Toilet Skibidi ปอมปอมปอมเย็ดเย็ด ปอมปอม อ่ามีคนกด ใครกด นั่นแน่นอนนั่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 น แล้วมันขึ้นยังไงล่ะตรงหลังคานั่นอะ อ๋อ เราว่าละไอตัวนั้นจะโดน มันจะโดนลงโทษอย่างนี้ นั่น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  โดนลาวาไปแล้วมันตายแล้วอะ ไม่มีโลอันนี้ ไม่รู้กี่ Robux จำไม่ได้แล้ว เอาเพื่อนสวัสดี จะทำเค้กได้ไหมเนี่ยเสียงเพลงอะไรเนี่ยมาจากไหนก็ได้ ไอ้นี่เพลงมาจากไหนก็ไม่รู้
พี่สามาเล่นกับเต้ไหมเนี่ย
เฮ้ยลืมไปแล้วเหรอว่านี่มันในโทรศัพท์มันเล่นไม่ได้ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วก็น้อยกว่าหนึ่งพันด้วยซ้ำ แล้วก็มากกว่าเก้าร้อยคนนี้มันมีกี่ Robux มีคนกด มันกดมั่วซั่วทำไม ลาวาครั้งที่สามอะไรอะ พีระมิด ต้องไปให้ถึงพีระมิดในเกมมาครับ ผม กบในเกมไหมครับ มันเป็นเรื่องปกติ
ไปถึง
เฮ้ แล้วมันขึ้นทางไหนอะ
บ้านต้องขึ้นไปตั้งนานแล้ว โอ้ยแต่ก็ชอบขึ้นบ้านแล้ว
ลาวาจะมา
ภาษาแต่ก็แต่ก็ขึ้นบ้านได้
ลาวา ในพีระมิดของน่าจะหายหมดดูดิ เพราะว่าลาวาเป่าเผากล่องอะ กล่องในพีระมิดคงโดนเผาหมดแล้ว
ภาษาก็ลองดูสิ พี่สาก็น่าจะลองดูนะ
ไม่ไม่ไม่อย่าลองเลย
ภาษาเห็นบันไดที่นั่น
ขึ้นบ้านก่อน แล้วใครมันซนไปกดเนี่ย ลาวา ใครซนไปกดเนี่ย อ้า ต้องหาทางขึ้น มันมาถึงได้หรือเปล่าลาวา โอ้ไม่ถึง ไม่ถึงตรงนั้น ใครมันจะจะซนไปกดอีก หัวร้อนเป็นก็อดซิลล่า พูดภาษาก็อดซิลล่า รู้ วันพีซ ร้อยที่สอง ลูฟี่ตายโซโลกับซันจิเพนเค วันพีซกับ แนม ลูฟี่ โซโล เน่ อ้า อ้า อืม มันไม่น่าขึ้นมาถึงใช่ไหม ไอ้ไอ้ตกตกตกอ่ะอ่ะ อ้าช่วยด้วยอ้า ไม่
มันน่ะ
เออ อยากรู้ใช่ไหมว่านี่คือแมปอะไร หรือว่าไม่รู้ก็ไม่ต้อง ผมมีเพื่อนอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวดูนะ โลแบบผมมีเท่าไหร่
มาริโอบาวเซอร์
นี่ เก้าร้อยหกสิบ Robux ถามว่าผมทำได้ไง ผมไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำ
E N
ร้อยที่ Robux นี่ ผมเอามาจากตรงนี้ ตรงนี้ ตรงด้านล่างนี้ผมเอามา นี่ เก้าร้อยหกสิบ Robux ได้เติมอะไร วาเวนก็มี ก็จะให้เติมอะไรก่อนอาลาสตีทิป มันต้องใช้ตังค์เยอะเพื่อเติม คีเกีย เอส ซี พี สามศูนย์แปด ดอ หลายคนอาจจะชอบดอ ให้แมวดีกว่าแบบเครื่องบินตก เล่น ทำอะไรกัน กระเป๋า จะต้องไปขึ้นเครื่องบิน ดูดิ อันไหนเยอะเอาอันนั้นแหละ อันนี้มันกี่คน สามคน สองคน สี่คนเอาอันนี้ ชนะนี่ ที่ขึ้นเครื่องบิน เครื่อง เครื่องบินสายไทยแอร์เวย์ โอ้มีคนนั่ง มีคนจองที่นั่ง เออผมนั่งตรงนี้ ในโชคดีที่ได้นั่งกับคนรวย เบคอนของคนนี้ เออเขาจะไปนั่งตรงอื่นแล้ว เร็วๆเพื่อนนายจะนั่งตรงอื่นก็ได้อะ เขานั่งไปแล้วคนนั้น เฮ้ยเขาหัวเหมือนผมเลย หัวเหลือง เรือ อ่านหนังสือ เบร Look at this. What is this? เบร สไปเดอร์เกลน ชื่อไม่ชื่อเพื่อนผมเปล่า ถ้ามีเหรอ เฮ้ยมันล้อ มันลอกชื่อน้องผม ชื่อน้อง ผม I N T E R หนึ่งแปดสองห้าหกศูนย์ น้องผมเล่นเกม Roblox นะ มีกระเป๋าเดินทาง โย่ อ้า อ้าผมจะต้องมานั่งได้ด้วย เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นมันมันบักวิ่งรัวๆ ผมจะต้องออก เฮ้เฮ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ เฮ้เราอยู่แค่ตรงนี้เองเหรอ บักก็เปล่า เออเอาจริงดิ อ้าวผมไม่อยากพัดออกจากหน้าต่าง เนี่ย ผมเคยโดนพัดออกจากหน้าต่าง หน้า เออไอ้ตรงนี้แหละ หน้าที่ผมไปเมื่อกี้ เฮ้ย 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 อะไฟไหม้ปีกเครื่องบิน เบื่อ ไฟไหม้คือปีกเครื่องบินก็ดีแล้วที่ผมรอด เอา มันไปไหน เอาเที่ยวบินผม จบกัน ใช้แชมพูอะไรเนี่ย ออก มันน่าจะมีเครื่องบินมาอีก เพราะ อาจจะมีมีโอกาสที่คนจะเลือกกัน มีเครื่องบินมาอีก มาชิเก เฮโฮ
แต่งตัวเป็นขบวนการห้าสีนี่หลบมาก่อน วันนี้เราจะแต่งตัวให้ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ มาเก็บหมวกสีชมพูมา เราคือ pink ใช่ไหม สีชมพูแปลว่า pink ขบวนการห้าสี pink ตอนแรกผมพูดว่าเจ็ดสีหรือห้าสีนะ น่าจะห้านะ ระวังระเบิดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ผมมั่นใจ เก็บเงินมากระโดดไป เฮ้ย เดินทะลุ เฮ้ย เกมบั๊กเอาไม่นะทุกคน เมื่อกี้ผมเดินทะลุได้ไงไม่รู้เลย <laughs> ลอดใต้อุโมงค์ปูน เดินทะลุอาบน้ำก่อน
อะไรอ่ะ
สงสัยเมื่อกี้เราไม่ได้อาบน้ำหรือเปล่า
มาแต่เมื่อไหร่
ระวังระเบิด skin สีขาว
โอ้เครื่องบิน โบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด
ทะลุไหม
เจ็ดสี่เจ็ด
เฮ้ยทะลุแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เครื่องบินลำนี้แหละที่ผมทะลุ
คู่กับชายหนุ่ม แต่งตัวเป็นขบวน
ตรงหน้าต่างนี้มันทะลุได้
ห้าสี
เชื่อไหมแบบตอนนั้นผมไปตรงเนี้ย
เราจะแต่งตัวให้ได้
นะแล้วมันก็ทะลุไปเลยไปเลย
หนึ่งร้อย
เราก็จัดให้ครับโอ้เขาอยากเป็นจุดสนใจของสังคมได้เลย พวกเรา
เออ
ช่วยกันสนับสนุนด้วยการกดสองนิ้วเพื่อฟาดเขาฟาดเขาให้
เฮ้ยชั้นสองเหรอ
เรียบร้อย ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์
ไม่ไม่ไม่ชั้นสองมันไป อันตราย
เออขอโทษนะครับ
น่าจะ
หิวมากเลย มันคืออะไรเอาหลอดดูดน้ำมาต่อกัน
Hello world ทำไมเวลามันนับเนี่ยผมทะลุไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังทะลุ ประตูมันปิดอยู่แล้ว เฮ้ยนั่งได้ไง นั่งกับเบคอนฉันจะนั่งกับเบคอน อ้าว จะนั่งกับเบคอนสักตัวนึงไม่ได้เลยเหรอ เพื่อนขอนั่งหน่อยโอ้ ดูดินอกหน้าต่างมัน
แล้วภาษาจะก็ภาษาจะกดออกทำไมอ่ะ
อ้า อ้า
แล้วภาษาจะกดออก
ดูนอกหน้าต่างสิ มันเป็นหนึ่งสองสามสี่สี่ชั้น เฮ้ยปีกปีกไหม มัน มันควรต้องตกไปแล้วนะ
ดวงจันทร์ไงมึงคิดว่าเป็นบ้านแม่มึงไงไอ้ควาย วันนี้กูเอาอาหารที่รสชาติใกล้เคียงกับขี้มาให้พวกมึงแดก
ฮ่าฮ่ากูเอาอาหารที่ใกล้เคียง
วันนี้
ที่นี่คือทะเลไงมึงคิดว่าบ้านเป็นบ้านแม่มึงเหรอไอ้ควาย
โอ้นี่เครื่องเล่นใหม่แล้วเนี่ย
แล้วมึงจะลงน้ำทำไม เพื่อนมึงอ่ะดูดิ
เดี๋ยวก่อนคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้ว เรามาแข่งกันไหมว่าใครเร็วที่สุด
แต่ถ้าใครแพ้จะต้องมีบทลงโทษนะ คนแรกที่เข้าเส้นชัยคือผู้ชนะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วหนึ่งสอง
ไปแล้ว ไม่หนีอีกแล้ว เกลียดละออกไป
โอ้นี่เครื่องเล่นใหม่แล้วเนี่ยน่าเล่นจังเลย
เครื่องนี้เขามีชื่อว่า Tag Challenge เป็นเครื่องเล่นไฮไลท์ของเมกาทาวเวอร์แลนด์เดอะมอลล์ไลฟ์สโตนบางแคเลยนะ น่าเล่นจังเลยครับเราไปเล่นกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้ว เรามาแข่งกันไหมว่าใครเร็วที่สุด
แต่ถ้าใครแพ้จะต้องมีบทลงโทษนะ คนแรกที่เข้าเส้นชัยคือผู้ชนะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วหนึ่งสอง
อ้าวเราก็ขี้โกงกันเลยเหรอเนี่ย
ตำรวจอะไรเนี่ย
ตำรวจลาวาแต่ก็เคยเล่นนะ
รายการฟรี เรือนจำของ แบรี่ออบบี้
แบรี่ออบบี้แบรี่ออบบี้แต่ก็มีแหละแต่ตอนนี้หายไปในพริบตา
โอ้ โหมดพระเจ้า อะไรเนี่ยโหมดพระเจ้าอยู่ตรงนี้
อ่ะพี่สายลองดู พี่สายลองดูแต่ละอันดูว่ามีของอะไรบ้าง
ผมจะเอาโหมดยาก ผมไป พยายามจะเอาโหมด
เนี่ย มุดยา
เจ็ตแพ็ก บิน มันก็ง่ายๆเนี่ยเพราะว่ามีเจ็ตแพ็กเสริม
เจ เอเอ็ก
โหมดพระเจ้า ทำโหมดพระเจ้าได้ด้วย อ่ากระโดดมันอยู่ใกล้เคียงกับระเบิดเกินไป ผมไม่อยากเติม โลบัก ไม่